Check, check, check this out.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับบาสอีกเช่นเคยนะครับ จากร้าน BBK จักรยานไฟฟ้านะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ เสือภูเขาหรือ touring ก็ได้ แล้วแต่คนจะเรียกเลยนะ ตัวนี้เป็น Yamaha YPJ นะครับ ตัวนี้เป็นขับเครื่องกลางนะครับผมพิเศษกว่านั้นนะฮะ อันนี้ผมได้เปลี่ยนระบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากแบตปกตินะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะ ว่าเดิมๆอ่ะยังไงนะฮะ แบตเขาจะเล็กมาก ตัวนี้ผมเปลี่ยนแบตมาให้ใหม่นะฮะ จุใจตัวนี้ 12-13 แอมป์เลยนะครับ แล้วตัวนี้ผมเปลี่ยนหน้าปัดเป็นดิจิตอลให้ด้วยนะฮะ สามารถดูเลขไมล์นะครับผม ระยะทางที่ปั่นไปแล้วกี่กิโลนะครับ และก็โชว์ระดับแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ โอเค ตัวนี้ทำงาน 3 ระบบนะครับ เป็นปั่นผ่อนแรง บิดเป็นไฟฟ้าก็ได้ แบตหมดก็ปั่นเป็นจักรยานธรรมดาทั่วไป โอเค คราวนี้ผมมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องตัวถัง ตัวถังครับ ตัวนี้เป็นตัวอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบา ล้อหน้า 700C ล้อหลัง 700C นะครับผม ล้อหลังนี่ก็เป็นอลูมิเนียม ล้อหน้าก็เป็นอลูมิเนียมนะครับผม ตัวนี้สามารถเป็นล้อปลดทั้งสองข้างนะฮะ ข้างหน้าก็ปลด ข้างหลังก็ปลดนะฮะ อันนี้ผมพามาดูตัวเครื่องนิดนึง ย้อนมาดูเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นตัวขับกลางนะครับ เป็นของ Yamaha โดยตรงนะ โอเคครับ ตัวนี้เป็น Make in Japan เลยนะฮะ โอเค มาบอกถึงระบบเกียร์ ระบบเกียร์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของ Shimano Solar อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า เป็น Shimano Solar ทั้งคัน เป็นระบบของ Shimano หมด เกียร์หลังนะครับ 9 เกียร์ เกียร์หน้า 2 รวมกันเป็น 18 ตัวนี้น้ำหนักเบาไหม อันนี้ผมเพิ่มแบตแล้วนะฮะ ผมเพิ่มแบตแล้วนะ ผมจะยกให้ดูนะครับ ผมยกมือเดียวพอนะ ยกให้ดูมือเดียวนะครับ ถามว่ามีน้ำหนักไหม ผมว่ามีน้ำหนัก แต่ถามว่าผมว่า 10กว่าโลแน่นอน เพราะยกมือเดียวได้นะยกให้ดูอีกทีนะครับ ไม่หนักมากนะครับ ถือว่ายกได้นะครับ โอเคครับ ก็ผมบอกเลยว่าสีดำเนี่ยค่อนข้างหายากกว่าสีขาวนะฮะ มันมีทั้งหมด 2 สีนะ มีสีดำกับสีขาว แต่สีขาวผมไม่มีละ ตัวนี้ limited สุดๆนะฮะ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าจบครับ โอเคครับ วันนี้ทางร้าน BBK ไปแล้วครับ สวัสดีครับ